ไม่ถึงเวลาจบแล้วดูดิเห็นไหมผม
เทวมนุสสานังพุทโธภควาติโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา
จรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณสัมปันโนสุขโต
รวมใจเป็นหนึ่งเพื่อปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองและผืนแผ่นดินไทยให้ลูกหลานไทยเราสืบไป วันอาทิตย์ที่ 28 กันยายน พุทธศักราช 2568 ณ วัดใหญ่สว่างอารมณ์เวลา 12 นาฬิกาพลโทวีรยุทธ์ รักศิลป์แม่ทัพภาคที่ 2 ได้เป็นประธานฝ่ายฆราวาสจุดเทียนชัยในพิธี พุทธาภิเษกเหรียญหนุมาน รุ่นชนะศึก ได้รับความเมตตามานั่งปรกอธิษฐานจิตโดยพระเดชพระคุณ หลวงพ่ออ่าง สิริจันโท หลวงพ่อชำนาญ อุตตมะปัญโย หลวงพ่อตี๋วัดหูช้าง หลวงพ่ออนันต์วัดบางพลี หลวงพ่อภาณุพงศ์วัดไตรมิตร หลวงพ่อเดี่ยววัดสะพานสูง หลวงพ่ออุดมทรัพย์วัดเวฬุวันธรรมาราม หลวงพ่ออ่าง สิริจันโทท่านสำเร็จวิชาสืบทอดตำราพุทธาคมจากหลวงพ่อสุน วัดศาลากุลกับหลวงพ่อกุหลาบอดีตเจ้าอาวาสวัดใหญ่สว่างอารมณ์อย่างครบถ้วน หนุมานหลวงพ่อสุนเป็นหนึ่งในสุดยอดเครื่องราง เบญจภาคีของไทยดั้งกลอนที่ว่า เขี้ยวเสือหลวงพ่อปาน หนุมานหลวงพ่อสุน ท่าเบี้ยขลังวัดนายโรง ราหูคู่วัดศรีสะทอง ตะกรุดโสรสมหามงคลวัดสะพานสูง ห้าสิ่งล้วนเป็นมงคลทั่วทุกคนควรค้นหาติดกายยามยาตราภัยมิกล้ามาแผ้วพาน หลวงพ่ออ่าง สิริจันโทท่านปลุกเสกหนุมานได้เข้มขลังจนหลายๆคนเห็นหนุมานกระโดดมาแล้ว หนุมานเป็นพญาลิงที่มีพลังมหาอำนาจด้านคงกระพันและมีเมตตามหานิยม หลังเสร็จพิธีได้มีการทำลายบล็อกและแม่พิมพ์เพื่อความโปร่งใสมิให้เกิดการทำซ้ำต่อหน้าสื่อมวลชนและพุทธศาสนิกชนที่มาเข้าร่วมเป็นสักขีพยานในพิธีในครั้งนี้ วาระในการสร้างเหรียญหนุมาน รุ่นชนะศึก ครั้งนี้เพื่อนำปัจจัยและทุนทรัพย์ทั้งหมดและวัตถุมงคลแจกให้กับทหารที่ปกป้องผืนแผ่นดินประเทศไทยบริเวณชายแดนไทยกัมพูชาสืบไป ขอน้อมกราบนมัสการพระเดชพระคุณหลวงพ่ออ่าง สิริจันโท
กราบ นมัสการครับ หลวงพ่ออ่างครับ
ก็ขออนุโมทนาขอบคุณขอบใจท่านทั้งหลายทุกคน ที่มาร่วมงานมาช่วยงานวันนี้ ขอให้ท่านทั้งหลายทุกคนทุกท่านจงมีความสุข จงมีความเจริญ จงมีความรุ่งเรืองอยู่ในร่มหลวงพระพุทธศาสนา ให้ทุกคนทุกท่านนั้นจงมีชีวิตก้าวหน้า อยู่ในหลักคำสั่งสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รัตนัตยานุภาเวนะด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธ จงปกป้องคุ้มครอง ให้ท่านทั้งสอง ได้มีความสุขความเจริญ มีความรุ่งเรือง และประกอบกิจการสิ่งหนึ่งสิ่งใด ขอให้ท่านนั้นจงมีความสำเร็จ ทุกสิ่งทุกประการ ขอบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ทำมาแต่ต้น ขอบุญกุศล สิ่งนั้นจงดลบันดาล ให้ท่านนั้นได้มีอายุ มีวรรณะ มีสุขภาละ มีปฏิภาณ ศาสนสมบัติทุกสิ่งทุกประการทุกท่าน ทุกเมื่อ ตลอดกาลนานเทอญ เท่านี้ก็พอ
สาธุหลวงพ่อครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อครับ
ได้
ครับแล้วก็เกี่ยวกับงานวัตถุมงคลวันนี้นะครับหลวงพ่อครับ งานวัตถุมงคลวันนี้เลยคือเป้าหมายของหลวงพ่อก็คือเอาวัตถุมงคลเนี่ยให้กับทหาร
วัตถุมงคลนี้ก็ไปแจกทหารตามชายแดน
ครับผม
จังหวัดสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์เพื่อจะได้เป็นขวัญกำลังใจของ ทหาร ทุกคน ว่าพระสงฆ์ เราที่อยู่ใน องค์พุทธศาสนา ไม่ทอดทิ้งทหาร ให้กำลังใจ และส่งกำลังใจ ไปให้ถึงทหารแล้วก็ปลุกเสกเครื่องรางของขลัง ให้ไปใช้ ในหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ ที่เป็นรั้วของประเทศชาติ เพื่อปกป้องแผ่นดินของ ประเทศชาติไทยเรา ให้อยู่ และให้ มีความเจริญ ไม่ให้ใครมาชิงมาแย่ง ที่ของเราเอาไป และต้องปกป้อง เพื่อเป็น สมบัติของ คนไทยเราตลอดชั่วกาลนาน
แล้ววันนี้จำนวนวัตถุมงคลที่ให้ทหารไปจำนวนเท่าไหร่ครับ
ก็ประมาณสัก 2,000
2,000
2,000 เหรียญ
ที่มอบให้กับทหารเป็นรุ่นอะไรครับ
รุ่นนี้รุ่นชนะศึก
ชนะศึก
ไปแขวนจะได้มีความมีชัยชนะมีความกำลังใจ หรือประกอบสิ่งใดให้มีความกำลังใจ ให้มีความกล้าหาญ
ครับ
มีความอดทน มีความอดกลั้นในสิ่งต่างๆให้ต่อสู้แต่ข้าศึกที่จะมาเบียดเบียนเราหรือจะมาชิงแย่งชิง ดินแดนของเราออกไป เพื่อให้กำลังใจเขาเขาจะได้มีความสุข มีความจิตใจเยือกเย็นและมีความจิตใจไม่เดือดร้อน และจิตใจเขาจะได้สบายขึ้น
ครับ
ครับ
ครับหลวงพ่อครับ
เอาละ
ขอให้หลวงพ่อช่วยให้ศีลให้พรกับ ญาติโยมพี่น้องที่อยู่บริเวณชายแดน
ได้
ที่ อาจจะกำลัง ลำบากหรืออาจจะกำลังทุกข์ใจอยู่ในเวลานี้ครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรัตนตยานุภาเวนะ ด้วยอานุภาพแห่งพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และพระสยามเทวาธิราช จงปกป้องคุ้มครอง ที่ทหารอยู่ชายแดนให้ มีความสุข ให้พ้นจากเขตอันตราย และให้พ้นจากภัยพิบัติสิ่งทุกประการ และสิ่งนั้นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็จะดลบันดาล ให้พลทหารนั้นได้แคล้วคลาดปลอดภัยผ่านอุปสรรคอันตรายทุกสิ่งทุกอย่างทุกประการ ในตลอดที่ทำหน้าที่ตั้งแต่ต้นมาถึงปัจจุบันนี้ ขอให้มีความปลอดภัยปลอดภัย มีความสุขความสุขกันทุกคนทุกท่านเทอญ
หลวงพ่อมั่นใจ
เอา
100% เลยไหมครับสำหรับทุ่นชนะมารนี่ที่ว่าเป็นทหาร
ก็ มีความมั่นใจ ก็มีความมั่นใจก็เสกอย่าง ก็สุด ความสามารถกันทุกองค์เลยก็คุยกันแล้วสุดความสามารถทุกองค์เลยปล่อ
โอ้ อืม
ยความ นึกว่าปล่อย
พลังจิต
ทุกสิ่งทุกอย่างอธิษฐานจิตให้เต็มที่ด้วยกันทุกองค์เลยที่มานั่งปลุกเสกในวันนี้ ให้มีความแคล้วคลาดมีความปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่าง
จะนับได้ว่าเหนือกว่าทุกรุ่นได้ไหมครับ
ก็ได้รุ่นนี้ก็เอาหนักจัดหนัก
นะ อื
จัดเต็มที่เลย
ม เออ
จัดเต็มที่หลวงพ่ออ่างกับหลวงพ่อตีสององค์นี้ก็โอ้ยสององค์นี้ก็เต็มที่เลย
อย่างนั้นเดี๋ยวผมต้องไปรีบไปเช่าแล้ว
ได้เอาเท่า
ครับหลวง
<laughs>
นี้ละ
พ่อครับกราบนมัสการครับ
ครับ